ทีนี้มาในส่วนของการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์หรือว่าฉลากสินค้า เนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะต้องไปอ่านเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย เราดูคำถามก่อนคำถามเขาถามว่ายังไง ข้อ 1 how much how much เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ยหมายถึงว่าเราอาจจะคุ้นแบบ how much is it เนาะ ราคาเท่าไหร่ ใช่ไหมก็ใช่นะ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูที่คำต่อจากข้างหลัง how much นะ มันอ่านว่ายังไง มันพูดถึงอะไร ซึ่งในข้อหนึ่งเขาบอกว่า ส่วนผสมเนี่ย เนื้อของครีมเนี่ย ในแต่ละแพ็กเกจอ่ะ มันมีอยู่ จำนวนปริมาณเท่าไหร่ เนาะ ส่วนข้อ 2 เขาถามว่ายังไง What are the main extract What อะไร main หลัก extract คือ สารสกัด สารสกัดหรือว่าส่วนผสมนั่นแหละ มันมีอะไรเป็นสารสกัดหลักในตัวครีมตัวนี้ ส่วนข้อ 3 Where can you buy this product Where ที่ไหน Where can you buy คุณสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ซื้อได้ที่ไหน อ่ะ เราก็ต้องมาดูได้ว่า ในตัวรูปภาพเขาให้ข้อมูลอะไรกับเรามา เนาะ อ่ะ ดูซิเขาว่ายังไง Double Blink Wrinkle Cream ครีมลดรอยกระ รอยกระรอยฝ้าเนาะ เขาว่ายังไงต่อ สามารถทาได้ที่หน้าแล้วก็ลำคอหลังจากทำความสะอาดใบหน้าของเรา เมื่อคุณใช้ครีมตัวเนี้ย ผลลัพธ์ก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ต่อเนื่องผลลัพธ์ก็จะดีขึ้น เราเจออะไร เราเจอ keyword อะไร the main extract เฮ้ย เจอละ main extract เขาว่ายังไง ส่วนผสมหลัก น้ำมันมะพร้าว แล้วก็วิตามินซี มันลงล็อกกับข้อไหนลูก อ่ะ the main extract นี่เลยจ้ะ coconut oil and vitamin C ก็คือข้อ C ใช่ไหมอ่ะ น้ำมันมะพร้าวแล้วก็วิตามินซี ได้แล้ว ถึงมันจะข้ามข้อก็เถอะ แต่ว่าเรามาดูข้อความก่อนไง เราอ่านคำถามแล้วก็ดูข้อความซิ เออ ตรงไหน มันจะลงล็อกตรงไหน ซึ่งถ้าสมมติหนูไปอ่านครีมตัวนี้ สำหรับทากระตรงนู้นตรงนี้ คุณรู้อะไร น้ำมันมะพร้าวช่วยอะไร ว่านหางจระเข้ช่วยอะไรได้บ้าง ยาว นานกว่าจะหาเจอ เอาแค่ที่เขาถามพอ ถามแบบไหน เราหาคำตอบตรงนั้นมา โอเค ส่วนต่อไปเขาว่ายังไงต่อ เฮ้ย ไอ้ส่วนตรงเนี้ย อันเนี้ยเขาพร่ำพรรณนาว่า ส่วนผสมของเราเนี่ย เราใส่อะไรไปบ้าง เนี่ยน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ สามารถให้ผิวของคุณน่ะ ชุ่มชื้น แล้วก็เปล่งประกาย วิตามินซี มีสาร antioxidant เนาะ ช่วยลดรอยกระ แล้วก็อะไรอีกเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลย ถามว่า เขาถามไหม ก็ไม่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เราไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมาก แต่เรามาดูที่ข้างหลัง เอ้ยข้างล่าง sorry ข้างล่างว่าไง product texture อ่ะ product texture อันเนี้ย texture คืออะไรคะ เนี่ย texture คือ เนื้อครีมใช่ไหม เนื้อสัมผัสผลิตภัณฑ์เป็นยังไง A light and not sticky cream a light เบา and non sticky cream เนื้อครีมบางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมซับได้ง่าย คนอะไรนะ คนที่ขายผลิตภัณฑ์นะเนาะ จะเป็นประมาณนี้ แต่เนื้อครีมมันก็ต้องบางเบาแหละ ถ้าเหนียวเหนอะหนะมันก็ไม่ซึมผิวหน้าเราอะเนาะ ต่อไปเขาว่าไงต่อ สำหรับอะไร for สำหรับคนที่เป็นกระค่ะ แล้วก็มีปัญหาผิวแห้ง dry skin คือผิวแห้งเนาะ Next content เจอแล้วว่าไง content ตัวเนื้อครีม เฮ้ยเขาให้คำตอบมาว่า 50 อะไร 50 ml ทีนี้เรามาดูซิ ข้อ 1เขาว่ายังไงลูก เนื้อครีมในแพ็กเกจอันนึงเนี่ย มันมีเนื้อครีมปริมาณเท่าไหร่ 5 ml เหรอ ไม่ใช่ 50 ml ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม คำตอบคือ ถูกต้อง ใช่ คำตอบคือข้อ B ค่ะ 50 ml ประมาณนี้ ไอ้ตรงเนี้ย ข้อ C อ่ะ ข้อ C กับข้อ D อ่ะ ไม่เกี่ยวเลย คนละอย่าง เขาถามราคาเนาะ เอ๊ะ มันเป็น choice บอกราคา แต่คำถามเขาไม่ได้ถามราคานะ เขาถามแค่ว่าปริมาณครีมมาเท่าไหร่ โอเค ส่วนข้อ 3เขาว่าไงต่อ ถ้าคุณจะซื้อผลิตภัณฑ์เนี้ย ซื้อที่ไหนคะ อ่ะ มาดูซิ ประโยคเขาตอบว่าไง price price ตัวเนี้ยแปลว่าราคานะลูก ราคา purchase อ่ะ purchase มีความหมายเดียวกับคำว่า buy อ่ะ ความหมายเดียวกันเลย buy แปลว่าซื้อ แต่ purchase มันแค่ว่าเป็นทางการเฉยๆ เนาะ ซื้อได้ที่ไหนคะ The Nice Skin Shop Counter ที่เคาน์เตอร์ Nice Skin Shop ได้เลยค่ะ ดูซิตรงไหนลูก Central Plaza หรอ มีไหม ไม่ ตัดออก The Mall ล่ะ ใช่ไหม ก็ไม่ ไม่ใช่อยู่ดี Department Store ที่ห้าง ห้างไหนล่ะ ไม่รู้ ก็ไม่ได้บอก เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบคือ ข้อ D The Nice Skin Shop Counter เห็นปะ ล็อกเป๊ะเลยจ้ะ วงฉ่ำๆไปเลย นี่คือเป็นการตัวอย่างอ่านฉลากเนาะ โอเค คำเนื้อหามันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเราสังเกตดีๆ ต่อไป ข้อ 4 อันนี้เขาจะให้เป็นบทความมา นะ บทความสั้นๆมา เราก็ต้องมาดูว่า ความต้องการของประโยคนั้นน่ะ เขาสื่ออะไรหมายความว่ายังไง อันนี้ตัวช้อยมันเด้งมาในข้างบน ขออภัยนะคะ โอเค ข้อ 4 เขาถาม ไม่ใช่เขาถาม เขาเล่าให้ฟัง Isabella's always drink coffee Drink ดื่มอะไรคะ ดื่มกาแฟใช่ไหม Isabella เนี่ย ชอบดื่มกาแฟเป็นประจำเลย So her teeth become yellowish. Which item is appropriate for her teeth to make them white and brighter? อิซาเบลล่าชอบกินกาแฟ ไม่ชอบกิน ชอบดื่มกาแฟ sorry ชอบดื่มกาแฟ ดังนั้นเนี่ย teeth เนี่ย ฟันของเธอ ก็เลยกลายเป็นสีอะไรคะ yellow ฟันเหลือง สีเหลืองเนาะ ปกติคนเราจะฟันสีขาวใช่ไหม แต่ว่าเวลาแบบเราดื่มกาแฟดื่มชาอย่างเงี้ย พวกคาเฟอีนอ่ะ มันก็ทำให้แบบเหมือนฟันเราจะเป็นสีเหลืองไปเลยอ่ะ แต่ว่าบางคนก็เป็นกรรมพันธุ์ก็มีนะ หมายถึงว่ากรรมพันธุ์เป็นคนฟันเหลืองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เรื่องส่วนตัวก็ว่ากันไป โอเค ทีนี้เขาถามว่า which item is appropriate which item item หมายถึงว่าตัวเลือก ตัวเลือก ตัวเลือกอันไหนเนี่ย ที่มันจะทำให้ฟันของหล่อนอะของอิซาเบลล่าเนี่ย ให้มันขาวขึ้น white ให้มันขาว ขาว and bright brighter ขาวแล้วก็อะไรคะ ขาวให้มันสว่างขึ้น bright สว่างสดใส Brighter <laughs> สว่างสดใส ทีเนี้ยเราต้องมาดูแล้ว Colgate เขามีหลายหลายแพ็กเกจเนาะ ยาสีฟัน อ่ะ เราต้องมาดูยาสีฟัน อันไหนดีล่ะ มันเยอะมากเลยค่ะ อันแรก Colgate เขาว่าไง Total 12 ดูแลฟันยิบดูแลฟันกี่ชั่วโมง 12 ชั่วโมง Professional Clean ปกป้องดูแลสุขภาพฟันของคุณได้ 12 ชั่วโมง อ่ะ อันนี้นะ อันนี้คือ A item A ส่วนข้อ B อ่ะ ข้อ B item B Colgate Max Fresh Cooling Crystals Max Fresh ก็คือยาสีฟันสำหรับให้ลมหายใจมันสดชื่น อ่ะ fresh คือสดชื่น โอเค fresh คือสดชื่น ส่วนข้อ 4 Colgate อะไร 360 whole mouth clean for a health their whole mouth clean ยาสีฟันสำหรับทำความสะอาด ช่องปากเราเนี่ย ได้ทั่วทุกมุม 360 องศาเลยค่ะ อ่ะ อันนี้ข้อ 4 นะ ส่วนข้อ D Colgate Gentle Whitening เราเจออะไร White นี่ white เลย white แปลว่าอะไรลูก สี สีอะไรคะ สีขาว ถูกต้องค่ะ white whitening ไง ที่เราแบบเคยได้ยินพวกผลิตภัณฑ์ครีม whitening ครีมนู่นนี่นั่น นั่นแหละ ให้มันขาว แล้วคำถามเขาประโยคมาเนาะ ขาว ตรงกับอันไหน นี่เลยจ้ะ นี่ whitening white white คำตอบคือข้อ D ใช่ไหม วงช่ำๆ ตอบถูก 100 คะแนนเต็ม <laughs> โอเค นะ นี่เป็นตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนต่อไปการอ่านฉลากอันนี้ พวกเป็น เขาเรียกว่าอะไรฉลากพวกอาหารนะเนาะ ที่เป็นโภชนาการ เอาก็ต้องมาดูแลว่าในข้อมูลตรงเนี้ยเขาให้อะไรมาบ้าง แต่เราก็ต้องมาดูคำถาม คำถามเขาถามว่ายังไง What's a serving size of this product? Serving size serving size เราเห็นในรูปภาพไหมลูก เราเจอไหม นี่ไง serving size เขาถามว่าจำนวน 1 หน่วยต่อบริโภคเนี่ย อยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่ Serving size ทีนี้เรามาดูซิ กี่กรัม เขาให้ช้อยมา 30 กรัม 38 200 150 เราเจอไหม อยู่ตรงหน้าของพวกเราเลย ก็คือ 30 กรัม คำตอบคือข้อ A ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมาก เนาะ มีตัวอย่างนะ ส่วนข้อ 6 เขาว่าไงต่อ How many how many จำนวนเท่าไหร่ How many calories per serving in this product? อ่ะ แคลอรี่จำนวน 1 หน่วยจำนวนเขาเรียกอันนี้ป่ะจำนวนแคลอรี่ต่อการบริโภค 1 ครั้งเนี่ย ของผลิตภัณฑ์เนี้ย มันอยู่ที่แคลอรี่เท่าไหร่ อ่ะ เราเจอคำว่าแคลอรี่เนาะ อ่ะ แคลอรี่วงก่อน ทีนี้มาดูซิ ในฉลากกับแคลอรี่อยู่ตรงไหน นี่เลยจ้ะ ข้างหน้าคุณเลย แคลอรี่ นี่ตรงนี้ แคลอรี่ ทีเนี้ยเขาว่ายังไงต่อ Calorie 200 calories from fat แคลอรี่เนี่ย 200 แคลอรี่ จากไขมัน 150 <laughs> เออ นี่ตามฉลากนะ ตามฉลาก อ่ะ ลองตอบครูซิคำตอบคือข้ออะไรคะ 150 ค่ะ วงไปเลยค่ะ ไม่ใช่นะลูก คำตอบคือ ข้อ A อ่ะ นี่ไง 200 calories ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็น fat ข้อมูล ไม่ใช่ข้อมูล หมายถึงว่าแคลอรี่ของไขมันอะเนาะ แต่เขาถามแค่ว่า นี่ไง แคลอรี่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราแค่โฟกัสตรงนี้พอ ตรงนี้พอ อันเนี้ย ช่างมัน ไม่ต้องไปสนใจ เนาะ โอเค ถูกต้องนะจ๊ะ ต่อไป สัญลักษณ์ ป้ายสัญลักษณ์ หรือว่าที่เราเห็นตามท้องถนนน่ะ เชื่อไหม อันเนี้ยให้ทุกคนน่ะ เก็บคะแนนให้ดีๆเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราอะเนาะ ไม่น่ายากอะไร แต่ว่าเป็นการทบทวนแล้วกัน โอเค ข้อ 1 เขาว่ายังไงต่อ What does this sign mean? Sign คือสัญลักษณ์ mean อันนี้หมายถึงว่า หมายถึงว่า ความหมาย ไอ้ป้ายเนี่ย มันหมายถึงอะไร เราเห็นรูปคนเนาะกำลังเดินใช่ไหมคะ นี่ ข้อ 1เขาบอกว่าไง Do not cross the road ห้ามข้ามถนน เขามีบอกไหม ใช่ไหม อ่ะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เนาะ ข้อ B cars are coming way before you cross the road รถกำลังมานะคะ ให้รอก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่คุณจะข้าม หยุดรอก่อน ใช่ไหม อ่ะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้นะ ข้อ C cross the road ข้ามถนนเลยคุณพี่ ข้อ D cross the road but check for car first ข้ามถนนเลย แต่ว่าเช็ครถก่อนนะ เอ๊ะ คิดว่าข้อนี้มันควรจะเป็นข้อไหนดี รูปคนกำลังข้าม แสดงว่าคำตอบคือข้อ ข้อ C โอเค cross the road เดินข้ามไปเลยค่ะ เออ เนาะ โอเค อันนี้ไม่ยากอะไร ส่วนข้อ 2 ง่ายแสนง่าย ง่ายมาก Which sign suggests that you can turn right? Turn อะไรลูก turn turn อ่ะ เลี้ยว ใช่ไหม เลี้ยว ป้ายสัญลักษณ์อันไหนอะที่บอกให้คุณสามารถเลี้ยวขวาได้นะ อ่ะ right ขวา ขวาทางไหนลูก เออ ดูสิ อันนี้ข้อ A เลี้ยวขวา แต่เขามีขีด ทับเนาะ ห้าม อันนี้หมายถึงห้าม not เนาะ ส่วน B อันนี้ตรงไป ตรงไปเรียกว่าเป็น go straight go ahead หรือว่า keep going ก็ได้ แปลว่าตรงไปได้เลย C คือเลี้ยวอะไรลูก turn right เลี้ยวขวา ถูกต้อง คำตอบคือข้อ C ล็อกเป้าหมายทันทีเลย ส่วนข้อ D อันนี้หมายถึงว่าอะไรลูก มันมีเครื่องหมายที่เป็นขีดทับอะเนาะ ก็คือว่าห้ามนี่แหละ แต่ว่าเครื่องหมายตัวลูกศรนี่มันหมายถึงว่า U turn not don't U turn เนาะ เออ ห้ามกลับรถ อย่างนี้ อ่ะถาม ถ้าเลี้ยวซ้ายคือไปทางไหน อ่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือตรงนี้เลยค่ะ นี่ เลี้ยวซ้าย turn left อ่ะ turn left เลี้ยวซ้าย หวังว่าเราแยกได้นะ ซ้าย ขวา แยกได้นะ โอเค ไม่ห่วงนะ ต่อไปข้อ 3 อ่ะ ข้อ 3 เขาว่าไง What is true according to this sign? ไอตัวสัญลักษณ์ตัวเนี้ย เขาหมายถึงอะไร อ่ะ notice notice นี่หมายถึงว่า เป็นเหมือนว่าบอก บอกหรือว่าแจ้ง ความหมายนะ แจ้งก็ได้ ทีนี้เราต้องมาดูว่าในแต่ละ choice เนี่ย ความหมายเขาว่ายังไง เนาะ เราเห็นตรงนี้ไหมลูก ในป้าย please wipe your feet wipe ตัวนี้หมายถึงว่า เช็ด เช็ด หรือว่าทำความสะอาดนี่แหละ your feet หมายถึงว่า เท้า feet เท้าสองข้างนะคะ อ่ะ เท้าสองข้าง อาจารย์หนูเคยได้ยินคำว่า foot <laughs> foot ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเขียนก่อน foot ตัวนี้หมายถึงว่าเท้าข้างเดียว เท้าหนึ่งข้างอะ่ะ แต่เรามีเท้าสองข้างเนาะ มันก็เลยเป็น feet ตัวนี้ มันเป็นคำนามพหูพจน์นะคะ บอกไว้ เดี๋ยวจะกลัวจะลืมนี่แหละ แต่ว่าไม่ลืมหรอก พวกเราเก่งมาก เรามาดู choice ซิว่าข้อ A ถึง B เขาว่ายังไง อ่ะ ข้อ A เขาบอกว่า Please wear your shoes all time you are in this area. โปรดสวมรองเท้าของคุณตลอดเวลา เนาะ ให้ใส่รองเท้าอะ คุณน่ะต้องใส่รองเท้าตลอดเวลานะ เวลาคุณอยู่ในบริเวณแถวเนี้ย ใส่รองเท้าด้วย ส่วนข้อ B เขาบอกว่า You will be fine if you put your dirty feet on the table. อันนี้แปลว่าอะไรลูก You will be fine หาอีกไหม You will be fine แปลว่า ว่ายังไง You เราเคยได้ยินไหม fine ไม่ใช่หมายถึงว่า fine ที่แปลว่าสบายดีนะคะ ไม่ใช่ว่าสบายดีหรือว่าแปลว่าหานะ You will be fine นี่หมายถึงว่าจะถูกปรับ fine เขียนไว้ fine ถูกปรับ คุณจะถูกปรับนะ ถ้าคุณเท้าคุณสกปรกอะแล้วคุณไปเหยียบบนโต๊ะอะคุณจะถูกปรับนะเนาะ ส่วนข้อ C เขาบอกว่า Please clean your feet before entering the room. โปรดทำความสะอาดเท้าของคุณก่อนที่จะ entering นี้หมายถึงว่าเข้าไป Please clean your feet before entering the room. โปรดทำความสะอาดเท้าของคุณก่อนที่คุณจะเข้าไปในห้องนะจ๊ะ โอเค ส่วนข้อ D You are not allowed to go in if your feet get injured. คุณจะไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปนะ ถ้าเท้าของคุณแบบเหมือนมีการบาดเจ็บอะคือไม่ให้เข้าไปอะแปลแบบภาษากันเอง อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูซิในป้ายเขาว่ายังไง Please wipe your feet. Wipe เช็ด ทำความสะอาดไหมเออ ต้องทำความสะอาด เราต้องเช็ดเท้าก่อนเนาะ แสดงว่าคำตอบอันนี้คือข้อไหนลูก ข้อ 4 อ่ะ ถูกต้อง Please clean your feet. Clean เข้ากับคำว่า wipe ที่หมายถึงว่าเช็ดทำความสะอาดนะคะ